สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำครับตัวยาตัวหนึ่งนะครับสำหรับ ในใช้ในการทำแผลนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า tetravet ครับ tetravet เอโรซอลครับ
แต่เรียกกัน
เรียกกันง่ายๆก็ตามภาษาชาวบ้านกับยาม่วงครับ แต่ตัวนี้จะดีกว่า ตัวนี้จะดีกว่า ตรงที่ว่า มันจะผสมออกซี่มาให้ครับออกซี่เตตราไซคลินครับมาให้ครับ เจนเชียนไวโอเลต กับออกซี่อยู่ในตัวเดียวกันเลยสเปรย์ตัวนี้นะครับแรงฉีดแรงครับฉีดได้แรงมากใช้ได้นานมาก ขวดหนึ่งนะครับอย่าคิดว่าขวดหนึ่งเนี่ย300กว่าบาทเนี่ยอย่าคิดว่ามันแพงนะครับ คุ้มครับตัวนี้คุ้มควรมีติดบ้านนะครับพอฉีดไปแล้วจะมีสีเป็นปลอดม่วงเคลือบแผลครับสีม่วงเคลือบแผลเลย จะช่วยป้องกันแมลงได้ดีครับ ตัวนี้ครับแล้วก็จะช่วยแผลผมที่ผมใช้ผมรู้สึกว่าแผลหายเร็วขึ้นด้วยครับ มันช่วยสมานแผลนะมั้ง มันฆ่าเชื้อครับ
ดูวันหมดอายุดูหน่อย
วันหมดอายุอยู่ใต้ขวดครับ ที่ควรดูนะครับ วันหมดอายุ
ยายเก็บได้ไม่นาน
ยาตัวนี้เก็บได้ไม่นานครับของผมตัวนี้หมดอายุไปแล้ว แต่ยังใช้ได้ยังใช้ได้ ยังใช้ได้อยู่